สนับสนุนโดยโตโยต้าถนนสีขาว ถนนแห่งน้ำใจ ถนนแห่งความปลอดภัย
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาแล้วนะครับกับคิดเปลี่ยนโลกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภารกิจเติมรอยยิ้มบนท้องถนนนะครับผมคุณคริสนะครับกับน้องๆจากบ้านราชวิถีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเขาจะดูแลและเริ่มต้นยังไง
ค่ะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลกันก่อน แล้วกลับมาเจอกันที่ TK Park มาดูว่าเราควรจะต้องทำอะไรกันบ้างทำอะไรกันดี
ทำไมรถเมล์ต้องแซงกันล่ะผู้โดยสารทำไมไม่เป็นระเบียบวะ เห็นใครก่อนแล้วไปก่อนแล้วครับ
มันคือเขาวิ่งกินเปอร์เซ็นต์ มันก็แข่งกันครับ
อ๋อ
คือมันคันอยู่หน้า ถ้ามีคันนำหน้าแล้วก็คันหลังไม่ได้ คนไหนได้เยอะก็ได้เยอะครับก็ใครถึงก่อนก็รับก่อนครับ
เอาเหรอ
ครับ
อ๋อ
แต่เขาก็จะแซงกันกี่เปอร์เซ็นต์ไงครับว่าใครไปได้ก่อน
คือ รีบมากเลยบางทีคนโดยสารบางคนยังไม่ลงออกแล้ว อย่างนี้นะขึ้นไม่หมดก็ไปแล้วกลัวคันอื่นจะแซง <laughs> มันเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋ อ คุณลุงว่าถ้าเกิดคนขับรถทั่วไป ถ้าเขามีรอยยิ้มเกิดขึ้น ส่งยิ้มให้กันบนท้องถนน น่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไหม
ก็ดีครับ ก็ดีครับถ้ามีรอยยิ้มกันส่งรอยยิ้มให้กันก็มีความสุขความเจริญต่างคนต่างให้เกียรติกันคือบนท้องถนนนี่จะปลอดภัยครับ
แสดงว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำมาถูกทางแล้วพี่คริส
ใช่ครับ
เนาะคุณลุงครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับขอบคุณมากๆเลย
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ผมอยากจะทราบว่าที่พี่ขับรถตุ๊กๆเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วพี่มองว่าเราขับแล้วปัญหาทางการจราจรที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่คือเรื่องอะไรอะครับ
รถเยอะอะเส้นนี้บางวันติดเป็น2-3 ชั่วโมงก็มี ติดมากติดสุดๆอ่ะบางวัน3
เนาะ
ชั่วโมงไม่ขยับเลย แต่ผมขอฝากนะครับที่ไอ้คนข้ามถนนอ่ะรถชนบ่อยบ่อยมากเป็นบ่อย
วันนี้เลยใช่ไหมครับ
บางทีเกือบทุกวันอ่ะผ่านลอยบางทีคนไม่ค่อยข้ามกันแต่ชนบ่อยประจำผมขอฝากตรงนี้ด้วย
ได้เลยฮะ ส่วนใหญ่แล้วที่เวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบนท้องถนนบ้างหรือเปล่าครับ
มันก็มีมั่งอะโดยมากมันจะอุบัติเหตุกันเยอะ
ครับ
ถ้าเราไม่ขับรีบร้อนเกินไปมันก็ไม่อุบัติเหตุมันก็ไม่เกิดขึ้นเราอะ
ครับถ้าพวกเราจะรณรงค์ให้มีรอยยิ้มสำหรับผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถโดยสารรถที่นั่งส่วนบุคคลพี่ว่าน่าจะทำให้การจราจรบนท้องถนนเนี่ยดีขึ้นหรือเปล่าครับพี่
มันก็ดีครับดีครับ
ฮะ
มันก็ดีขึ้นครับ
งั้นพอเจอหน้ากันมองหน้ากันก็ยิ้มไม่ใช่อวยพรพ่ออวยพรแม่กันนะครับ
ก็ ครับครับได้มันก็ อย่างว่าขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างมันก็ต้องยิ้มอ่ะมันไม่ยิ้มใครเขาก็ไม่ขึ้นเราอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ครับ อ๋อ เออก็จริงเนาะ
ไปหน้าเครียดเครียดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะคนเราต้องหากินกับคนโดยสารเขาเราไปทำแบบนั้นมันก็ไม่ดี
ครับ
เคยมีคนในครอบครัวพี่หรือว่าสมาชิกไหมคะที่บอกว่าเมาแล้วขับอะค่ะ
ไม่มีครับผมก็คือ จะคุยกันในครอบครัวว่าถ้าใครดื่มเหล้าก็จะ ไม่ขับรถนะครับ พี่คิดว่าเริ่มจากตัวเราก่อนนะครับก็คือเวลาเราดื่มเหล้าเราก็จะไม่ขับรถดีกว่าครับถ้าเริ่มจากตัวเราแล้วก็เริ่มจากคนใกล้ตัวเราเช่นบอกเพื่อนฝูงเราหรือว่าคนในครอบครัวเราว่าถ้าดื่มเหล้าจะถ้าอยู่ในสายตาในวงที่ดื่มด้วยกันวงสนทนาด้วยกันเนี่ยก็จะบอกเพื่อนไม่ให้เฮ้ยอย่าขับรถนั่งแท็กซี่กลับบ้านหรือเอารถจอดรถไว้ดีกว่า แล้วก็พยายามจะแนะนำเพื่อนเริ่มจากตัวเราก่อน
ในสมาชิกหรือว่าครอบครัวพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีคนเคยเมาแล้วขับแล้วประสบอุบัติเหตุไหมคะ
ประสบการณ์โดยตรงก็คือคุณพ่อพี่เองท่านเคยเมาแล้วก็ ประสบอุบัติเหตุทำให้ ขาข้างขวา ใช้การไม่ได้ค่ะ อันเนี้ยก็คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้คนในครอบครัวเนี่ยไม่ปฏิบัติต่อไปอะค่ะเพราะว่ามีประสบการณ์เอง
อันนี้ไม่ใส่หมวกกันน็อกทั้งคนขี่และคนซ้อน โอ้ตายแล้วเนี่ยพวกเรา โอ้โหอัดสี คุณพี่ครับผมอยากจะสอบถามคุณตำรวจครับว่าส่วนใหญ่แล้วการจราจรบนท้องถนนตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเยอะที่สุดเลยการผิดกฎจราจรคือเรื่องอะไรครับ
เรื่องของรถปริมาณรถมาก
ฮะ
เพิ่มขึ้นทุกวัน
ครับ
อีกอย่างก็คือคนไม่เคารพกฎจราจร
อ๋อ
ครับผมต้องเน้น ประชาสัมพันธ์แล้วก็ความมีจิตสำนึกของผู้ใช้รถถนนนะแล้วก็การมีน้ำใจซึ่งกันในบนท้องถนน
อ๋อ
ครับผมก็ใช้ความระมัดระวังและมีสติด้วย
สู้ๆนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ะ แล้วตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็กลับขึ้นมาที่ TK Park เรียบร้อยหลังจากที่ได้ข้อมูลมา เมื่อกี้นี้เราแบ่งกันไป ถามข้อมูลจากน้องๆก่อนว่าไปได้อะไรมาไปเจออะไรกันมาบ้าง
เมื่อกี้ก็ขึ้นไปบนสะพานลอย
เยอะ ฮะ
เจอคนแบบรถเมล์แข่งกันอะไรอย่างเงี้ย
รถไม่แข่งกันเลยเหรอโอ้โห
ไม่แข่งกันเลย
รถเมล์แข่งกันแบบ
อ่ะ
มันจะไปชนรถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะไปแหวกซ้ายแหวกขวาอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุมากเลย
อ่า
พวกมอไซค์แบบไม่ใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วขับแบบแว่นแว่นอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋อ
ซิ่งเกิน
แล้วเราเป็นสกอยหรือเปล่า
ไม่
คนอื่นล่ะครับไปเห็นอะไรมาบ้าง
ปัญหารถติดค่ะแล้วมลภาวะก็เยอะมาก
คืออากาศร้อนสุดๆ แล้วเจอกับมลพิษทางอากาศอีก รถติดอีก พอพวกเราทุกคนได้สังเกตเห็นแล้ว คือมันมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะจริงๆ แล้วที่สังเกตลึกลงไปกว่านั้นก็คือว่าสีหน้าของคนขับ สีหน้าของคนขี่มอเตอร์ไซค์บนท้องถนนเครียดมากๆเนาะ
เขาเบื่อรถติดอะครับเขาอยากรีบไปนู่นไปนี่ ไอ้ความรีบเนี่ยทำให้รถติดมากขึ้นใช่ไหมครับ
โอ้จริงครับ
เพราะว่าต่างคนต่างแซงซ้ายแซงขวา ไม่เป็นระเบียบอะ
แล้ววันนี้เรื่องทั้งหมดนี้ที่เราพูดถึงกัน เดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้าง ในการทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีรอยยิ้มมากยิ่งขึ้นบนท้องถนน
โอ้กำลังประชุมกันหน้าดำคล้ำเครียดเลยอ่ะพี่โกะมีวิธีแก้ง่วงยังไงถามหน่อย
วิธีแก้ง่วง
ครับผม
เอาที่แบบว่าใช้ณปัจจุบันนะ
เอาจริงๆ
จริงๆเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยออกต่างจังหวัดบ่อยเนี่ยเราวิธีแก้ง่วงคือดึงขนจมูก อ้าวผู้หญิงเนี่ยเวลาดึงขนคิ้วทีเนี่ยน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง
น้ำตาเล็ดน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วง
ผู้ชายเหมือนกันเวลามีหางหนูโผล่ออกมาเนี่ยเวลาเราดึงหางหนูออกเนี่ยโอ้โหจืด
แล้วน้ำตาจะคลอ
น้ำตาจะคลอแล้วมันจะได้ไปอีกประมาณ10 กิโลหรือ15 กิโล
แล้วก็หาปั๊มจอดนอนก่อน
คือถ้าสมมติว่ายังง่วงอยู่ก็มาอีก
โอ้
มาอีก
หาปั๊มไม่ได้หาที่จอดไม่ได้
ค่อยๆมา ปักมา
ปั๊มโอ
มันก็จะได้ไปอีกประมาณ 10 กิโลคือทั้งจมูกเนี่ยรวมแล้วประมาณ100
้
กว่าโล
ถ้าเป็นผู้หญิงก็ถอนขนคิ้วเอาเนาะเคยถ้าเกิดใครแบบกันคิ้วอยู่เนี่ยให้เปลี่ยนมาเป็นถอนเวลาขับรถแล้วง่วงๆปักปักปัก
สวยลำวิธีแก้ง่วง
หนูเหรอหนูก็แบบจอดเลยเป็นคนแบบไม่ขับต่อไงถ้าง่วงก็คือนอน
เหมือนกันเลยเหมือนกันคือจริงๆแล้วชีวิตเรามีค่า
อย่าไปฝืน
อย่าไปฝืนนะหนูว่าอะไรเกิดขึ้นมาแล้วเราแก้ไขอะไรไปไม่ได้แต่ที่สำคัญนะครับวิธีที่เด็ดที่สุดนะวิธีแก้ง่วง
ค่ะ จริง ค่ะยังไงฮะ
นอน
อ้าว
เชื่อ
ใช่นอนสิถูกต้อง
ถ้านอนปุ๊บไม่ง่วงเลย
ไม่ง่วงเลยเอาละค่ะช่วงหน้ามาดูกันนะคะว่าพวกเขาจะทำยังไงนะคะเราสองคนก็มีวิธีแก้ง่วงกันแบบนี้นะคะขำๆไปค่ะแต่ตอนนี้ค่ะไปพบเรื่องราวดีๆเพื่อโลกเพื่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อมคุณผู้ชมเองก็ทำได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองจราจรจำลองนะครับสวนวชิระเบญจทัศน์นะครับหรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าสวนรถไฟในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับซึ่งที่นี่นะครับก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2545 นะครับในโอกาสครบรอบ 40 ปีของโตโยต้านั่นเองนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ได้ดำเนินงานมานั้นนะครับก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและสมาชิกของเมืองจราจรจำลองเข้ารับบริการมากกว่า 1,400,000 คนเลยนะครับเรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างล้นหลามทีเดียวเลยนะครับ ในโอกาสครบรอบ 50 ปีของ Toyota นะครับในปีนี้ทาง Toyota มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรอยยิ้มของคนไทยจึงได้รวมพลังพนักงาน Toyota จิตอาสาและครอบครัวนะครับรวมถึงสมาชิกเมืองจราจรจำลองร่วมกับเครือข่าย Toyota CSR Facebook กว่า 500 คนจัดกิจกรรม 50 ปี Toyota จิตอาสาคืนความสดใสเมืองจราจรจำลองครับเพื่อคืนความสดใสให้กับเมืองจราจรจำลองแห่งนี้ให้สามารถกลับมาสร้างรอยยิ้มและเป็นแหล่งเรียนรู้กฎและวินัยจราจรต่างๆของกลุ่มเด็กและเยาวชนครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวโตโยต้าที่จะได้ร่วมตอบแทนสังคมไทยครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าหลากหลายมากเลยนะครับโดยเริ่มจากช่วงเช้าครับซึ่งเหล่าอาสาสมัครจะร่วมกันแสดงจิตอาสาครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันดีกว่านะฮะสำหรับความร่วมมือร่วมใจของบรรดาโตโยต้าจิตอาสากันทุกคนเลยครับ แถมในช่วงบ่ายนะครับยังมีกิจกรรมเพื่อสร้างความสุขนะที่มาพร้อมกับเกร็ดความรู้ด้านจราจรนะครับให้กับน้องๆผ่านกิจกรรมอบรมขับขี่ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัตินะครับเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกด้านวินัยจราจรและแสดงน้ำใจบนท้องถนนด้วยนะครับ ทำไมถึงพาลูกๆมาร่วมทำกิจกรรมนี้ครับ
ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของพนักงานบริษัท และก็ครอบครัวบริษัทนะคะในการตอบแทนแล้วก็ทำอะไรเพื่อสังคมอะค่ะ
ครับผม ครับผม
แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าได้เริ่มทำอะค่ะกิจกรรมแรกแล้วกิจกรรมต่อไปมันก็จะเริ่มไปเรื่อยๆ
ดีใจมากครับที่ได้มาทำตรงนี้ร่วมกับหลายๆคนที่มาจากหลายๆที่
ครับผม
นะครับมาต่างที่แต่เรามาด้วยจิตใจเดียวกันนะครับมาด้วยเป้าหมายเดียวกัน
ต้องขอขอบคุณกับบริษัทโตโยต้านะคะที่ให้การสนับสนุนในการรวบรวมคนที่มาจากต่างที่ต่างถิ่นแล้วก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือประโยชน์สาธารณะร่วมกันนะคะในสถานที่แห่งนี้
ครับผม ครับผม
ปีนี้เป็นปีครบรอบ 50 ปีของ โตโยต้าที่ดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ซึ่งเรามีเสาหลักในการทำเรื่องของการคืนประโยชน์ให้กับสังคม เป้าหมายหลักของเราคือต้องการให้พนักงานโตโยต้าและจิตอาสาเนี่ยร่วมกันสร้างรอยยิ้มและส่งความสุขให้กับสังคมไทยอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
เอาละครับได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจและก็ความสุขของทุกคนที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับต้องบอกว่าปลื้มใจมากๆเลยนะฮะกับจิตอาสาและก็รอยยิ้มของอาสาสมัครทุกท่านนะครับและทางโตโยต้าเองก็ดีใจนะฮะที่ได้มีส่วนร่วมในการมอบความสุขให้กับคนไทยด้วยนะครับ 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป